สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้พวกเราอยากให้มาดูครับ ความเร็วความ fast ครับ ของเจ้า SK 200 SM กับการ control ของทีมงานของพวกเรา โดย J Racing ครับ ทำงานไม่ถึง เดี๋ยวให้ดูนาฬิกาฮะ ทำงานอยู่ที่ 3 โมงครึ่งฮะ 3 โมงเกือบ 4 โมงครับ โอ้นี่ฮะพัฒนาขึ้นอย่างมากมากเลยครับ จบชั้นแรกของบ่อที่หนึ่งครับ กับความลึกที่ 6 เมตรครับ พวกเราขุดไปแล้วด้านบนก็คือเมตร 50ครับ ว้า สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ฮะ ความเร็วของทีมงานพวกเราครับ กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาหรือว่าเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ถือว่าประสบการณ์แล้วก็ เครื่องจักรที่ทรงพลังของพวกเราครับ แล้วก็ฝีมือคนขับครับผม แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ฝีมือฮะ และความต่อเนื่องของการทำงานฮะไม่มีโอเอลังเลใจครับ ขึ้นรถแล้วไม่ลงครับ นี่ฮะคือข้อดีของการทำงานของพวกเราครับ ทำงานจริงๆจังๆครับ เอาใจใส่งานก็ถือว่า มีการพัฒนาขึ้นอย่างมากมายครับผมเนาะ โอ้นี่ฮะ อันนี้คลิปนี้ก็อยากให้เห็นเรื่องความเร็วครับผมเรื่องของความเร็วความทักษะของคนขับครับ กับการทำงานโคกหนองนาฮะในเวลาแค่2 ชั่วโมงครึ่งฮะ พวกเราจัดจบไปที่ หนึ่งชั้นบนของเรียกฮะชั้นบนของ บ่อที่หนึ่งครับเป็นบ่อ1 เมตร ความลึกที่1 เมตร 50ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับเนี่ยฮะทำทางขึ้นครับ แต่พวกเราก็จะทำทางลงฮะไม่ใช่ว่าอะไรทำทางลงเอา ทำทางลงของบ่อนี้ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดครับนี่ฮะคือฝีมือครับ อยากให้เห็นครับฝีมือของทีมงานของเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ ทีมงานที่ขุดโคกหนองนาครับวันนี้ งานโคกหนองนา ไปขุดตรงไหนใครๆก็รักครับ ไปขุดตรงไหนใครๆก็ชอบครับ เพราะฝีมือดีครับผม แล้วก็เร็วรวดเร็วทันใจครับ พวกเราจะเล่าให้ฟังฮะ ก่อนหน้านี้จาก 6-7 เดือนที่ผ่านมาพวกเราขุด1บ่อเนี่ย1บ่อ1ไร่ล่อไป5 วันครับผมเนาะ ถือว่าโอ้โห หนึ่งมันไม่ใช่อยู่ที่ปัญหาที่เราด้วยครับอยู่ปัญหาของ เจ้าหน้าที่ที่ยังใหม่มากๆกับการทำงานแล้วก็ไม่เป็นงานนะครับยังไม่เก่งเรื่องของการงานก็ไม่เข้าใจเรื่องระบบการขุด ให้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้ฮะ ก็เลยทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องความล่าช้าแล้วก็มีปัญหากันในเรื่องของการทำงานเนาะ ก็ติดขัดไปหมดครับ แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ฮะคนละเรื่องครับผมเนาะ พวกเราขุด ถ้าเป็น1ไร่พวกเราจะจัดการบริหารเสร็จภายใน1วันครับ การใช้รถ2คันครับคันเล็กคันหนึ่งคันใหญ่คันหนึ่งครับเนาะ ถือว่าพวกเรามีฝีมือแล้วครับเรื่องการทำงานเนาะ นะฮะ ก็ คลิปนี้ก็เลยให้มาดู ฝีมือของเจ้าเจดครับ ได้ไม้กิมฟันน้อยแล้วครับไม้แค่กิมฟันน้อยเหลือเกินเนาะ จะต้องให้ท่านอบต.หามาให้เราแล้วครับว่าต้องการที่ใหญ่กว่านี้ครับ ฝีมือฮะ ฝีมือด้วยเร็วด้วยครับเนาะ ไม่ใช่ฝีมืออย่างเดียวครับฝีมือด้วยต้องเร็วด้วยครับไม่ใช่ฝีมือนี่หนึ่งแปลงทำ10 วันตายครับผมเนาะ อันนั้นก็ตายฮะแล้วก็เรื่องของความเร็วก็ขึ้นอยู่กับแบบด้วยนะครับเรื่องรูปแบบของแล้วก็แล้วแต่อำเภอ หนึ่งอำเภอนั้นเป็นยังไงอำเภอนี้เป็นยังไงฮะนี่ฮะมันก็มี ผลหลายๆด้านครับไม่ใช่ว่า แล้วก็ตำบลด้วยครับตำบลนั้นตำบลนี้เป็นยังไง สองก็ช่างควบคุมงานครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่นปต.ทีมเจ้าหน้าที่ที่สำรวจพื้นที่ครับ เห็นว่ายังไงจบไหมอะไรเงี้ย เนี่ยโอ้เร็วมากๆแล้วผมมายืนถ่าย YouTube ช่วงเช้าก็ไม่ช้าสายๆครับ4 โมงฮะ ก็ไล่มา 4-5 คลิปนี่ก็ถือว่า จบ วันนี้น่าจะไม่เหลือบ่อนี้น่าจะจบครับ ตามที่ คิดครับว่าไม่น่ามีปัญหาครับผม น่าจะจบแบบใสๆครับเพราะว่าดูไปแล้วเรื่องของน้ำ น่าจะออกไม่เยอะกว่านี้น่าจะตาน้ำน่าจะไม่ทะลักกว่านี้ น่าจะไม่มีปัญหาครับผม ในตามที่ผมมองแล้วก็ตาม รูปการที่จะออกมาครับน่าจะไม่มีปัญหาครับผมเนาะ นี่ครับผม น้ำแค่นี้ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ก็ทำทางลงนะครับเนาะ แล้วค่อยเสร็จ ค่อยมาตกแต่งเอา แล้วก็ตรงนี้ก็คือเราก็ทำไปทางออกเป็นทางคลองไส้ไก่เชื่อมระหว่างบ่อที่1ถึงบ่อที่2ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องปิดครับ เพราะว่าถ้าเรา หาทางขึ้นตรงนี้ก็คือเราไม่ต้องปิดครับเราไม่เสียเวลาปิด เพราะเราจะดึงออกไปคลองไส้ไก่ไปเลยอยากนี้ฮะอย่าไปนู่นนะฮะมันก็จะสะดวกสบายขึ้นแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ง่ายขึ้นสำหรับพวกเราในการปิดปากบ่อ การแต่งปากบ่อแต่ด้านนู้นเนี่ยต้องไป อันนั้นก็เปิดได้เลยครับไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามันเป็นปัญหาอย่างบางแปลงครับเนาะ อย่างโคกหนองนาบางแปลงเนี่ยไม่ได้ให้เชื่อมเข้าบ่อแต่เวลาขึ้นเราก็ต้องปิดปากบ่อครับมันก็จะเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงครับการปิดปากบ่อเนาะ แต่นี้เราปากบ่อเราใช้เป็นทางออกของน้ำหรือเป็นทางคลองเชื่อมไส้คลองไส้ไก่ครับเรียกว่าก็จะ ลดระยะเวลาของเราไปได้เยอะครับผมได้เยอะเยอะมากๆครับ นี่ฮะคือข้อดีแล้วก็ทักษะคนขับครับ ต้องอ่านเกมให้ออกครับไม่ใช่ว่า ผมจะเอาคลองไส้ไก่ออกฝั่งนี้ฮะแต่ว่ามาขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นปิดก็ต้องมาปิดฝั่งนี้เสร็จ ก็ต้องไปเปิดฝั่งนี้ใหม่ครับโอ้โหเสียเวลาอันนี้คือเปิดแล้วไม่ต้องปิดครับ คือจบได้เลยครับ นี่แหละฮะ ทักษะคนขับทำไมถึงเร็วทำไมทีมงานเราถึงทำงานได้เร็ว นี่แหละคือเหตุผลครับผม เหตุผลของการทำงานของพวกเรา น่าจะได้เวลาพักเที่ยงครับเที่ยงตรงเป๊ะครับผม กับการทำงาน2 ชั่วโมง หน่อยๆครับกับ บ่อนี้ฮะ ชั้นบนเรียบร้อยแล้ว น่าจะ แค่ขี้ฟันหรือเปล่าน่าจะดินติดตุ้มกีเยอะน่าจะอ๋อแต่ว่าเล็กเกินไปเนาะ พักเที่ยงแล้วเราจะหา ข้าวให้น้องๆแล้วครับ ไม้มันเล็กเกินนะอ่ะ เล็กก็แค่เล็กๆไปก่อนครับ จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้โอ้โหมันไม่ปักดินเนาะ ก็ปัญหาของดินเหนียวคือขุดแล้วไม่พังทลายแต่ปัญหาก็ติดอยู่ที่คนขุดครับ ที่ว่า เนี่ยเรื่องของดินที่ ติดกับปากตุ้งกีครับ ทำความสะอาดมือก่อนครับ จบแล้วครับกับ ชั้นแรกของ บ่อที่หนึ่งของพวกเราครับเราจะให้พักเที่ยงนะครับ ให้เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็มันจะซื้อข้าวมาให้ครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำมันก่อนเดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวให้ ไอ้ปลั๊กมากลับบ้านป่ะ ไอ้ปลั๊กตนา เดี๋ยวพี่น้ำมันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวซื้อใส่น้ำมันแล้วก็เดี๋ยวพักแป๊บนึงพี่ไปซื้อข้าวแป๊บเดียว ไป ให้ไปเติมเชื้อเพลิงก่อนครับผม เพราะว่ารถปิกอัพเข้ามาไม่ได้ครับ เข้ามานี่มี ได้ใช้แมคโครคันนี้เข็นแน่นอนนะหรือว่าลากแน่นอน เที่ยงตรงเป๊ะครับกับระยะเวลาการทำงานของพวกเรา ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง หน่อยๆจบแล้วครับ อันนี้ครับ ก็พวกเราได้ทำคลองไส้ไก่ออกจากตรงนี้จากตรงมุมธงครับมานี่ยาวมานี่ยาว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  เพื่อที่จะไปเชื่อมกับ บ่อนู้นครับผมเนี่ยฮะเชื่อมกับ นี่ฮะ กับบ่อนี้ครับผมเนี่ย นี่เป็นบ่อที่หนึ่งครับเพราะอยู่ใกล้กว่าเรียกบ่อที่หนึ่งพวกเราเข้ามาขุดด้านในก่อน แต่บ่อนี้ครับน่าจะมีปัญหาเรื่องหน่อยๆครับเรื่องของ ตาน้ำที่ มันออกแรง ตาน้ำที่มันใหญ่มันก็ฉูดกว่ามันก็ฉูดครับตาน้ำที่มัน ตาใหญ่เหลือเกิน แล้วน้ำออกเร็วมากครับเราจะขุดยังไงถึงจะจบ ให้เร็วที่สุดครับผมเนาะ เรามาเดินตามเจ้า SK 200 SM ครับ กับเจ้าเจเรซซิ่งครับผม พอดีไม่ได้เอารถเข้ามาข้างในครับ เดินออกไปเติมเชื้อเพลิงแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวครับ เที่ยงก็ต้องกินครับเติมพลังเสร็จก็ ค่อยว่ากันต่อ ค่อยลุยกันต่อครับ ดินตรงนี้ฮะ ขนาดยังมีน้ำอยู่ด้านบนเลยเดินสบายครับ ต่างจากวันก่อนครับที่ พวกเรา ไปอยู่ที่แปลงหมู่9เทศบาลหนองเต็งครับ ลงปั๊บเลยครับจมวบเลยฮะ ดีครับที่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ ถือว่าพวกเรายังโชคดีมากๆครับเนาะ ที่ยังเอาตัวรอดขึ้นมาได้ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับช่วงเช้าหนาว ช่วงเที่ยงนี่ร้อนจัด แต่ช่วงเย็นนี่หนาวอีกครับ บรรยากาศช่วงหน้าหนาวก็เป็นประมาณนี้ครับ กลางวันนี่จะร้อนจัดๆเลยครับช่วงเดือนพฤศจิกา แล้วก็ต้นเดือนธันวา ได้มา6ถังนะ เติมเชื้อเพลิงกันครับ เจ้าของก็ว่าไงเขาได้มาอะไรไหม
เห็นเป็นคืน
ผู้หญิงนะ มาดูเฉยๆนะ โอ้ย เจ้าหน้าที่ก็เห็นมานี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราครับคลิปนี้ก็ให้น้อง เติมน้ำมันก่อนครับทีมงานของเราเติมน้ำมันก่อนไปหาข้าว กับข้าวมาให้กันก่อนครับเนาะ ก็ อย่าลืมกด Subscribe ครับติดตามพวกเราครับกับทีมงานศิษย์รักุลบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็ อยู่ที่พิกัดที่บ้าน ตาเฮืองครับตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกับโคกหนองนา3ไร่ของพัฒนาชุมชน อำเภอกระสังครับ สวัสดีครับผม